ลมหายใจแผ่ว แววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึกของใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา แววเสียงสกุณา พร่ำมนตราผูกมัดวิญญาณ
มื้อนี้พากันมาพิพิธภัณฑ์วัดมหาพรหมโพธิราชเด้อ ท่านพระอาจารย์กบเพิ่น ท่านพระครูเด้
มันหมายความว่า
เพิ่นก็มาเปิดให้วัดมหาพรหมโพธิราชนี่เด้นี่
มาแบบงงๆ ใส่รองเท้าเข้ามารถ ผมบอกแล้วว่า
หัวใจวาบวาม คิดถึงทุกคืน
อันนี้เป็นโครงกระดูกและซากโบราณที่อยู่ในร่องรอยอารยธรรมสกลนคร อยู่ในเขตบ้านท่าวัดนี่เด้อครับเด้อ อันมีหลากหลายเด้อ ผมขออนุญาตแพน ผมมาหาพระอาจารย์ใหม่ๆ อยู่มาก็ 30 ปีมาแล้วนะ หินอิฐแบบนี้นะ อยู่ข้างส้วมก็มี
แม่น อันนี้อิฐน่ะเป็นสมัยทวารวดี สิเป็นก้อนใหญ่สักหน่อย
อิฐนี่เก็บมาจากไสนี่
อันนี้อยู่ในวัด มันสิเป็นกุ กุ 1 กุ 2 กุ 3 กุ 4 ยายเป็นกุ อยู่ในกลางบ้านก็เป็นกุ กุก็เป็นศิลาแลง แล้วก็ดินเผา อันนี้ก็สิเป็นเหมือนกับสมัยล้านช้าง ก้อนสิน้อยลง นี่ อันนี้คนละรุ่น รุ่นแรกๆ ก็สิใหญ่ ใหญ่แล้วก็หนา
อันนี้น่าจะเก่าที่สุดบ่พระอาจารย์
แม่น เก่าที่สุด ลักษณะก็คือนะ ถ้าเก่านะคือจะหนาแล้วก็ใหญ่ อันนี้ฮะเริ่มมีวิวัฒนาการก็คือน่าจะเล็กลง บาง
ครับ มีหลากหลาย แล้วก็มีจนถึงรุ่นใหม่ก็มีท่านผู้ชม แล้วก็มี จ้า เป็นพระรุ่นใหม่ก็มี แล้วก็มีพระรุ่นใหม่ อันนี้หลวงปู่โตรุ่นใหม่ แต่มีหลักฐานเป็นลายคาดเชือกแบบนี้ก็มีหลาย แล้วก็มีหลากหลายไป ผมอธิบายบ่เป็น อันนี้ก็แนวบดยา อันนี้ก็เป็นของประดิษฐ์ประดอย หลากหลายแนว หลากหลายแนวเด้อ ผมตอบบ่เป็นเด้อ
โชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญ
เอาไปให้กรมศิลป์ตรวจก็คือสมัยทวารวดี แต่โดยการดูรูปลักษณ์ใบหน้าก็คือว่าบ่แม่นคนในท้องถิ่น เพราะว่ามีจมูก มีเหมือนกับคนรูปงาม
ไอ้รอยขาวๆนี่คือรอยต่อ
รอยต่อ
คือมันหักมาก่อนเหรอ
แม่นมันหักก่อน และก็ตรงที่พิเศษก็คือตรงเกศาเพิ่นน่ะนะ ข้างเทิงขมวดนั่นนะ ตรงนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าค่าบริเวณหูเพิ่นนี่ค่ายังสมบูรณ์นะ สิเป็นยาวเฟี้ยวสวย
อ๋อ
นี่
อันนี้แสดงว่าไม่อยู่ มันบ่ได้
เพราะว่าเนี่ยให้สังเกตนี่ข้างๆนี่
อ๋อ มันจะมีรอยนี่
มีรอยแล้วก็มี
มีรอย
มีความอ่อนช้อย เนี่ย
ทำจากศิลาแลง
ศิลาแลง
องค์นี้บ่ครับที่เขาว่าเป็นอะไรนะ ไอ้
แม่น อเล็กซานเดอร์
อเล็กซานเดอร์มหาราช
องค์นี้แหละ คือเขาให้ดูแลคือองค์นี้ กรมศิลปากรของโคราช
เป็นด็อกเตอร์ผู้หญิงเนาะแต่เพิ่นลืมชื่อเนาะ
แม่น
จักเพิ่นชื่อหยัง
ลืมแล้วหลายปีแล้ว
องค์เอกเลยมาอยู่ใน
องค์เอกเลยองค์นี้แหละ องค์อื่นเขาไม่ดู เขาดูองค์เดียว
เพิ่นว่าเป็นมาทางใดบ่ครับ เพิ่นดูแล้วอาจารย์เพิ่น
ก็ คล้ายๆ กับคุปตะ หรือว่าสมัยกรีก
กรีก
มันพระโพธิ์ได้เนาะ แต่องค์
อันนี้ก็คือว่าเป็นในเรื่องของความเชื่อในการศึกษาที่เพิ่นได้เคยศึกษามาแต่ในมุมมองก็คือว่าต้องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในยุคใด
ครับ
แล้วก็ลักษณะโครงหน้ารูปลักษณ์ต่างๆ ก็คือว่าเป็นคนชนชาติ ต้องศึกษาอีกเทื่อนึง เพราะว่าเป็นอย่าง เพราะว่าอันที่เพิ่นมาบอกก็คือโดยคำพูด แต่ไม่ใช่ว่าโดยลายลักษณ์อักษร
เนาะ
แล้วก็จากนักวิชาการที่จากสถาบันที่เฮาเชื่อถือได้
ครับ
นอกจากอันท่านอาจารย์ผู้หญิงแล้วมีท่านอื่นบ่ครับที่ได้มา
มีก็คือนักโบราณคดีฝรั่งเศส
อ๋อ
ฝรั่งเศสเขาก็มาเบิ่งองค์พระพุทธรูปนี้ แล้วก็จะไปเบิ่งอยู่ที่ธาตุพนม
อยู่ธาตุพนมก็มีอยู่ไป
บ่มี
ไม่มีเนาะ
มีองค์เดียว
มีองค์เดียวนะ
แต่เพิ่นบอกว่าในอีสานเหนือนั้นมีอยู่องค์เดียว
ทางฝรั่งเศสเพิ่นว่าแนวใดครับที่เพิ่นมาเบิ่ง
เพิ่นก็มาเบิ่งร่องรอยของประวัติศาสตร์ในยุคที่เพิ่นศึกษามานะนะ
ครับ ครับ
เป็นลายทาง ลายทาง ลายทาง
ครับ
แต่ที่จริงก็คือว่านะมีหลาย เพราะว่าเป็นอย่าง คือบ้านเฮานะบ่ได้เห็นความคุณค่าว่าหินก็คือหินเนาะ มันบ่แม่นทองคำแบบนี้
ถ้าทองคำไปเลย
<laughs> อันนี้ยังไปแล้วได้ที่เหลืออยู่ได้อันนี้นะ
เหลือเศียรก็มีเนาะ
ที่เหลืออยู่ได้อันนี้
อันนี้ออกจากวัดเราหมดอยู่ ขึ้นมาจากของเราเองหมด
ของเราหมดเลย แต่ที่จริงนะอยู่แบบนี้นะเป็นประมาณนะ 200-300 องค์
แต่ไปไหนหมดบัดนี้
มันก็ไปกับ
ไปความต้องการของเจ้า
นี่คือโดยหลักฐานเท่าที่เห็น เหลือแต่ซากก็คือว่ามันสิหัก อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดีคือกัน
ตัวนี้ออกจากตัวนี้บ่
บ่ คนละองค์
คนละองค์เนาะ
มีชฎามงกุฎ แล้วก็มี
ครับ
หู และมีป้องแขน
มาที่
อันนี้ถือว่านะ ยังโชคดีที่ว่ายังมีอยู่
มีองค์เดียวนะนี่อีก
แม่น ถ้าเฮาไปเบิ่งหม่องอื่นนะ มันก็สิหายากไป ถูกรื้อ
อันนี้นะ ลักษณะ
โอ้ย
นะ
บ้า ตายแล้วบัดนี้ อันนี้เป็นนาคที่ค้นพบอยู่ที่บ้านท่าวัด ลักษณะนาคเนี่ยเหมือนกันกับ
แม่นบ่
อยู่ที่ลาวใต้ และพระธาตุนารายณ์เจงเวง
ลองถ่ายด้านตรง ด้าน
ส่วนเป็นอย่างไรก็ให้นักวิชาการเพิ่นมาว่าอีกที อันนี้คือพระพุทธรูปที่พี่สันให้มาถ่าย หนึ่งในคำถามที่จะรอคำตอบจากพระพุทธรูปทั้งสามสี่องค์นี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้นะ ใบหน้า
ได้เลย
เป็นอย่างนี้
อันนี้คนละสมัยเลย
พระพักตร์เป็นแบบนี้ ลักษณะหูเป็นแบบนี้ครับ นี่หูเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เพิ่นมีซุ้มแบบนี้เนาะ ท่านพระอาจารย์นักวิชาการเพิ่นว่าแนวใดนี่องค์นี้นะ
องค์นี้เขาก็ไม่ได้มีความตรงเอะใจหรือว่าเป็นพิเศษ คือเขาเน้นองค์เดียว
เน้นเป็นองค์เดียวนี่
องค์เดียวนี้เลย เพราะว่าเขาจะเน้นองค์เดียว แล้วก็บอกองค์นี้องค์เดียว ว่าให้รักษาไว้ให้ดี
โอ้ย
เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีหูแบบนี้ หน้าแม่ๆ เด้อ ดังแม่ แต่ลักษณะพระพุทธรูปนี่วางอย่างนี้
แต่ถ้าสมมติว่าคันวัฒนธรรมของเฮาพวกมาฟ้อนมาลำนี่ มาสังเกตสแกนตัวเครื่องทรงของเพิ่น มงกุฎ เอามาเข้ากับวัฒนธรรมสกลนคร เพราะว่ามันต้องมีการอ้างอิง ว่าเครื่องทรงมาแบบใดแบบใด มาจากทางใด ถึงได้ออกมาแบบนี้ แต่อันนี้ก็คือนี่เกี่ยวกับชฎา นี่ชฎาลักษณะแบบนี้ เค้าโครงมีนี่ มีป้องแขน ป้องแขนนี่ก็อาจจะเป็นสองป้องนี่ นี่ ตัวนี้กับตัวนี้ สองป้อง และอันนี้
พุทธ
ก่อแข้ง
พุทธศิลป์ วัสดุนี่นั่นแหละก็เป็นหินอยู่แล้ว
เป็นหิน
เฮาบ่สามารถตอบ แต่พุทธศิลป์น่าจะได้
แต่ถ้าสมมติว่าโน้ม โน้ม โน้มได้อยู่นะ โน้มหลังแต่บ่มีหลักศิลาจารึก
บ่มีจารึก
บ่มีจารึก
ข้างหลัง ข้างหลังไม่มีจารึกอะไรเลยครับ
ว่างเปล่า
ไม่ว่างเปล่าครับ บ่มีจารึกอะไร
จะคือรูปหลวงพ่อพระซอง แต่หลวงพ่อพระซองจะไม่มีตา บ่มีจมูก
เศียร
ตรงนี้แล้วจะมานี่ จะมานี่
แม่น อันนี้ก็คงจะอยู่ในยุคของทวาเหมือนกัน
เศียร
เศียรองค์พระนี่นะ
แต่ตัว
หน้าพระพักตร์อันนี้ก็สมัยทวาเหมือนกัน แปลว่าพระพุทธรูปสององค์ รูปลักษณ์ใบหน้าไม่เหมือนกัน อันนี้หน้าสิจะแปะๆ สักหน่อย กว้างๆ สักหน่อย แต่นั่นก็คือนะมีดั้งโพดนะฮะ แล้วก็เป็นหน้าเรียวไข่
คมกริบ
แล้วก็มีโหนกแก้ม
อิ่มเนาะ
อิ่ม
เป็นพระอิ่มมาก
แม่น แปลว่าเป็นคนรูปงาม แต่นี่ก็คือเหมือนกับคนท้องถิ่นนะ ก็เลยว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในความเก่าแก่คือกัน